وقد دنا من ربه باهي الجليل باهي.
บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกริลลาห์บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกริลลาห์ ท่าน พี่น้องผู้ศรัทธา ที่เคารพทั้งหลายครับ กลับมาพบในช่วงสุดท้าย ของรายการ นะครับหลังจากที่เราท่านทั้งหลายได้ละศีลอด เป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว รับทานอาหารกันแล้ว สำหรับที่ห้องส่งนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับ เป็น ข้าว รุส มันดี ก็แซกมันบาการีก็กรุณาทำ มาแล้วก็พี่น้องก็ วันนี้หลายท่านด้วยกันนะครับรองประเสริฐนุตบี แล้วก็ อาจารย์ยูซุฟชมเผ่าเป็นผู้ดูอา สำหรับพี่น้องที่ ได้ร่วม ละศีลอดมานะครับวันละ 1,000 บาทก็ ก่อนจะละศีลอดเราก็ดูอาให้ นะครับก็ขอดูอาให้ ก็แน่นอนเลยก็ได้การละศีลอดที่ท่านได้แล้ววันนี้วิชาการอิหม่ามมุฮัมมัดสรกุดิงอิหม่ามยูซุฟสุไลมาน ในเรื่องของหัวใจ แล้วเรายังมีดร.สุกีสุวินัย มี อาจารย์ยูซุฟชมเผ่าซึ่งเป็นวิทยากรประจำในรายการ นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องเราพยายามที่จะจัดสรร ในเรื่องของ นักวิชาการนะครับวันนี้ดร.สมิธอิซอท่าน จัดรายการที่มัสยิดของท่าน นะครับท่านก็ได้ไลน์มาบอกมาบอกใช่ไหม ทำแล้วเป็นที่น่ารัก ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพทั้งหลาย ในท้ายนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเราท่านทั้งหลาย ที่นบีบอกว่าวะลิซาลิกอลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกไว้ได้กล่าวไว้นะครับ ว่าอันญันนะตุ มุสตากอตุ อันนี้สำคัญที่สุด ในรอมฎอนนี้นอกจากเป็นโปรโมชั่น ที่อัลลอฮ์ให้ มากมายนะครับหลายอย่างสมเหลือเกินที่ ท่านนบีบอกว่าอะไรนะชารุอาซีมุนมุบารักอนเป็นเดือนที่ ยิ่งใหญ่ เดือนที่มีบารอกัตไม่ยิ่งใหญ่ได้ไงซุฟีดัต อัชยาตีนบรรดาชัยฏอนถูกล่ำหมด นะครับและ ฟูติฮัตอับวาบุลญันนะห์สวรรค์เปิด กุกลิกัตอับวาบุลดีรอน ประตูนรกไม่เปิดสำหรับ รายการรอมฎอนที่พระองค์ให้ เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่เราท่านทั้งหลายที่จะได้เก็บเกี่ยว นะครับ คุณงามความดีในรอมฎอน ซึ่ง อย่าชะล่าใจนะครับ อย่าชะล่าใจ ว่าโอ้ยยังมีอีกนะ10 วันเข้าไปแล้ววันนี้วันที่10แล้ว พรุ่งนี้เราเข้าอยู่ในช่วงอะไร มัฆฟิเราะห์ แสดงว่าช่วงกลางแล้ว นะครับ กุรอานนะครับ อันจะนบีบอกแล้วก็อะไรรู้ไหม ข้อสำคัญที่สุดเราต้องยับยั้งในเรื่องของฮาฟิซุลลิซาน การ รักษาลิ้น นะครับเราน่ะได้ทุกคนอยู่แล้ว ในประการสุดท้ายที่เราได้ก็คือวัสซออีมีนะฟีชะฮิรอมฎอน คนที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยสวรรค์ต้อนรับ มุสตากอตุนสวรรค์เชิญชวนเรียกร้องเราท่านทั้งหลาย นะครับ ให้ไปสู่ในเดือนรอมฎอน และใน วันนี้ เรายังมีลมหายใจอยู่คืนนี้นบีบอกว่าอะไรกลางวัน ให้เป็น ซิยามฟาริดอตุน ถือศีลอดกลางคืนล่ะ ให้เป็นอะไร ให้เป็นการทำความดี สุนัตประการหนึ่งประการใดก็ตาม นะครับ ที่นบีบอกมันโกมา ไลละตุนฟีชะรอมฎอนใครที่ ยืนขึ้นนั่นหมายถึงว่าอิฮยาไอยอิฮยาก็คือการ ทำให้คืนเนี่ยมันมีอะไรมีชีวิตชีวา ทำให้กลางคืนของ รอมฎอนเนี่ย มันมีชีวิตชีวาก็คืออะไร ให้อะไร ทำความดีต่างๆนะทำความดีต่างๆเรียกว่า ละหมาดสุนัตละหมาด ต่างๆมันก็มารอมฎอนเนี่ยนบีบอกงั้น นะ รายงานโดยอายูรุวาอุลบุคอรี จากอบูฮุรอยเราะห์บอกมันก็มารอมฎอนเขาบอกไอ้อิฮยา ลายาละไลบินอิบาดะห์นั่นหมายถึงว่า ทำกลางคืนเนี่ยให้มันมีชีวิตชีวาด้วยอะไร บินอิบาดะห์ด้วยกับอิบาดะห์ด้วยการทำอิบาดะห์ทำยังไง อัคลาซ ด้วย ความบริสุทธิ์ใจ ที่บอกว่า อะไร อีมานันนะอีมานันก็คือด้วยศรัทธาวะติซาบัต เขาตัฟซีรบอกไอ้ตัสดีกัน บิสวาบิฮิไหนหมายความเราเชื่อมั่นในผลบุญที่อัลลอฮ์จะให้ เราเชื่อมั่น ในผลบุญที่อัลลอฮ์จะให้ เราเชื่อมั่นเลย นะในกลางคืนที่เราทำเนี่ยเราเชื่อมั่น อีมานันไอตัสดีกัน บิสวาบิฮิ แล้วก็วะติซาบัน คำว่าวะติซาบันไออัคลาซัน คือนอกจากหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว อัคลาซันด้วยอะไร ด้วยความบริสุทธิ์อันนี้สำคัญที่สุด ด้วยบริสุทธิ์ใจ ด้วยธรรมที่บริสุทธิ์ใจ นะครับ อันนี้เรียกว่าอัคลาซันด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับนาซีบ นัสบะฮุมา อาลัล ฮาลียะ นะครับ นั่นหมายถึงว่า ถ้าเราทำให้คืนกลางคืนกลางวันเป็นอะไร ซียามุฟาริดอการถือศีลอดเป็นฟัรดู กลางคืนนั้นให้เราทำ ลุกขึ้นยืนนบีบอกมันก็มาใครก็คง ลุกขึ้นยืนทำอิบาดะห์ สุดท้ายที่ได้อะไร กูฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮิ เราจะเกลี้ยง สะอาด ปราศจาก อะไรโทษ ทันต่างๆท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับในวันนี้ขอบคุณผู้ร่วมละศีลอดทุกท่าน ในวันนี้นะครับเพราะอาจจะยังเอ่ยชื่อไปบทดร.สุกีสุวินัย ท่านพันศักดิ์ อาจารย์ยูซุฟชมเผ่าเป็นพดุอา เนี่ยครับ ที่นั่ง คุณสลาฮุดดีน สุภาพสตรีก็คือฮัจญะห์ ลัดดาอนุกูลถัดมาก็ ฮัจญะห์ นาฟิซะห์เลยนะนาฟิซะห์ แต่บัดดริยะห์สุไลมาน แล้วก็ อะไรเดี๋ยว เรียกคุณนายจะติดไปแล้วนะ คล้ายกับอะไรก็ขอบคุณนะครับฮะ นาฟิซะห์ ถ้าพลาดก็ขออภัยด้วย วันนี้อาหารละศีลอดค่อนข้างจะ ทุกวันนะครับโดย แซะอามีนนุตตโยธินประธานจัดเลี้ยงอาหาร ท่านก็จะมาดูแลด้วยตัวเอง นะครับเจ้าของเทอร์ไบบึงตะโบเป็นคนดำริ ที่ จะจัดเลี้ยงอาหาร โดยขึ้นต้นจะลูกเต้าเต้าญาติพี่น้องก่อน4 วัน 5 วัน และพี่น้องก็ร่วมช่วยกันคนละ 1,000 บาทนะครับ ตบท้ายวันที่ อร่อยสุดๆก็คืออะไร ไอศกรีมของอิหมัมลอสุดประเวศหรืออิหมัมอดุลการีมสุดประเวศ ขอดุอา ให้ ทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมสนับสนุน รายการ อัลอามีนทีวีและหน้าต่างซันดวีในวันนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ ท่านพี่น้องครับกิจกรรม เล็กๆน้อยๆแต่มันมีภาคผลมากมายเพราะว่าท่านเป็นผู้ถือศีลอด คนที่เขาให้มาเขาให้อาหารคนคละศีลอด ผลบุญที่เขาได้วัลลอฮุอาลัม อัลลอฮ์ให้ และก็อินนัลลอฮ์ลายุคลิฟุลมิอาดอัลลอฮ์ไม่ผิดสัญญาอัลลอฮ์ให้แน่นอน นะครับ แต่ในความหมายไอ้อิคลาสคำว่าอิคลาสนี่สำคัญที่สุด เราทำด้วยอิคลาส เนี่ย ทำแล้วไม่ทวงถาม ทำแล้วทำเลย นะ ไม่ต้องรอใบเสร็จเหมือนเมื่อวานที่เล่าให้ฟัง ไม่ต้องรอว่าท่านมีหลักฐานอะไรไหมนบีถามว่าแล้วท่านบอกว่าท่านเป็นคนรักอัลลอฮ์ ท่านเป็นคนที่มอบถวายให้กับอัลลอฮ์เป็นสิทธิครับเป็นของอัลลอฮ์นั้น ท่านมีหลักฐานอะไรไหมนบีถาม ที่นบีถามอย่างนี้เพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่าเขาไปถาม ทวงถามจะช่วยเหลือ หญิงม่ายและก็เด็กกำพร้าเขาทวงถามว่าเธอมีหลักฐานไหมที่ยากจน วันที่จะไปได้รับ ภาคผลบุญ เป็นเยาวรอเป็นอะไร เพชรนินจินดา มากมาย ผลสุดท้ายนบีก็ถามเขาเช่นเดียวกันว่าท่านมีหลักฐานไหมที่ท่านเป็นคนรักของเรา หมดสิทธิ์ที่จะได้ อะไร ที่จะได้ ปราสาท ในสวรรค์ เล็กๆน้อยๆพี่น้องผู้มีเกียรติอย่าลืมนะครับฉะนั้น ที่เอาปนวัตบักีฮตีโอวันนี้หลายท่านเข้ามาขอโทษท้ายนี่ไม่ได้ทักทายกันคุณน้อยหอมเหมือนก็ขอบคุณมากที่มาดูแลเรื่องอาหารนะครับคุณศิรัตน์สุธิวกุลมุสลิม คุณ ค วันชัย คุณวันชัย อาริพร พรหมอาริพร โรเกียบุเจริญ อาสันมากนะครับสุ ธีรัตน์สุธิวกุล ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้อง ในวันพรุ่งนี้เราก็มีละศีลอดทุกวัน ฉะนั้น พี่น้องบอกฉัน ไม่มีเวลาไป ก็ส่งสตังค์เข้ามา อย่างที่ท่านบอกฉันส่งสตังค์ได้ไหมก็ได้ นะครับตามเลขบัญชี แล้วก็บอกมาว่าช่วยละศีลอด เราก็มีคุณน้อยหอมเหมือน ที่จะจัดทำอาหารเข้ามานะครับ ให้มาดูแลละศีลอดก่อนละศีลอดก็จะมีการ ขอดุอา นะครับเราเนี่ยเป็น เหมือนกับผู้ที่ต่ำต้อยที่อัลลอฮ์เมตตาต้องขอตลอด วันนี้คนที่จะให้เขาถามว่ามีใครบ้างไหมที่จะขอ คนที่จะให้ ถามว่ามีใครบ้างไหมที่ อัลลอฮ์เราเป็นผู้ต่ำต้อยเราไม่รู้ว่า ผลบุญที่เราทำไว้ มันจะ มีเท่าไหร่มีมากน้อยเท่าไหร่นะครับสำหรับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ร่วม ละศีลอดนะครับหลายท่าน แล้วก็พี่น้องที่ได้มอบทุน ในการละศีลอด นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ ทรงเห็นแล้วก็ขอดุอาให้ท่าน ทุกท่านที่ได้ติดตามรับชม อัลอามีนทีวีและหน้าต่างซะดาวี มีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ อย่างที่ท่านดร.สุกรีว่าเราช่วยกัน หว่านล้อมอาหาร วันนี้อาหารละศีลอดวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์โดยฮัจญะลดาอนุกูล ฮัจญะนาฟิซะ คล้ายขำดี แล้วก็ ขออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทาน ความดีงามทั้งท่านและครอบครัวของท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์ในเวลา 15 นาฬิกา นะครับ 15 นาฬิกาสำหรับในวันนี้ ต้องกล่าวคำว่า วัลลอฮุอาลัมุบิศวาบอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام صلى إمام وقد دنا.